ผมตอนนี้60แล้ว
อืม
นะครับผมอยู่คุณทักษิณถึง29 ปี
ค่ะ
นานมากนะครับในชีวิตเนี่ยนะครับเมื่อหันหลังแล้วผมเวลาของผมไม่เหลือสำหรับคุณทักษิณแล้ว
อืม อืม
นะครับผมว่าคงหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว
อืม
นะครับผมว่าจบกัน
ค่ะ
นะครับ ผมว่าอยู่กันแบบนี้กันดีที่สุด
อืม
นะครับ
อืม
แล้วเวลาคุณทักษิณก็ ทุกอย่างนะครับมันก็หนีสังขารกันไปไม่พ้น
อืมอืม
อาจจะล่วงหน้าผมไป 15-16 ปี
ค่ะ
นะครับผมก็ตามหลังไป
อืม
นะครับมันอยู่ในช่วงท้ายๆของชีวิตระหว่างกัน
อืมอืม
ผมว่าวันนี้ผมเลือกหนทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
มันเหนือกว่าบุคคล
อืม
นะคือความเป็นประเทศ
อืม
นะครับผมข้ามแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
นะครับเพราะว่าคน60 ปีเนี่ยความจริงวัยเกษียณ
อืม
นะครับเพียงแต่ว่า เรายังต้องการจะเห็น
อืม
ประชาธิปไตยที่ถูกต้อง
อืม
และประเทศเดินในทิศทางที่ถูกต้อง
ค่ะ
ผู้ปกครองที่ถูกต้อง
อืม
อย่างน้อยมันจะเป็นความสุขก่อนตายของเรา
คุณจตุพร พูดถึงคุณทักษิณตลอดเวลาที่เดินทางมานะฮะเรื่องไม่ดีต่างๆนานาคำถามผมสุดท้ายท้ายสุดนะฮะคุณทักษิณมีเรื่องดีๆสำหรับคุณจตุพรไหมมองข้อดีของคุณทักษิณออกไหมนะวันนี้ฮะ
คืออยู่กันมานานเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ดีกันในชีวิตมากมายแหละ
อืม ค่ะ
คนเราไม่มีใครที่ ถูกทั้งหมดผิดทั้งหมดนะ
อืม